เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาอยู่เกม Dragon Ball Legends กันอีกเช่นเคยนะครับผมและวันนี้นะครับผมก็เป็นวันเฉลิมฉลองครบรอบ 2 ปีของเกม Dragon Ball Legends อย่างยิ่งใหญ่นะครับผมก็ต้องบอกว่าตู้เนี่ยมาในช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าใครเล่นเกม Dokkan Battle ด้วยเนี่ยหลังจากนี้ก็จะเจอกับเฉลิมฉลองครบรอบ 5 ปีนะครับและก่อนหน้านี้ก็มีตู้โกคู UI มาดักดูดเพชรกันไปอย่างมโหฬารแล้วนะครับขึ้น Top Grossing เลยทีเดียว หลังจากที่ไม่ได้ขึ้นมานานนะเพราะว่าอาจจะเป็นช่วงเศรษฐกิจ down หรืออะไรด้วยหรือว่าตัวห่วยก็ไม่รู้นะแต่พอตัวดีๆมาก็อย่างที่เห็นนะมันขึ้น Top Grossing ได้นะครับและหวังว่านะครับเกมนี้ก็จะได้ขึ้น Top Grossing กับเขาบ้างเช่นเดียวกันนะฮะก็จะได้มีแจก Chrono Crystal ฟรีอะไรอย่างนี้บ้างเนาะเคยมีไหมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแล้วก็ปีนี้นะครับก็มาเป็น Vegito Blue นะฮะหลายคนก็คงกดกันไปจนตู้แหกกันเรียบร้อยแล้วนะครับมาเป็นไงบ้างฮะได้หรือไม่ได้กันครับคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมแล้วก็ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็อย่าลืมกดนะครับผมซึ่ง มีเป็น 2 ตู้นะฮะ2 step up มี อันซามัตกับ rage trunks นะครับแล้วก็ โกคู4 full power กับ omega shenron นะครับผมแล้วก็มีโกจิต้านะครับแน่นอนว่านะฮะตามปกติแล้วนะครับผมเราจะได้ทุกตัวนะฮะที่มันอยู่ในนี้นะครับผมคือถ้ากดเรื่อยๆเนี่ยมันก็ได้นะฮะแต่ที่เราจะไม่ได้นั่นก็คือไอ้ตัวนี้นั่นเอง <laughs> ไอ้ตัวที่อยู่ข้างซ้าย ของตู้นะฮะจะไม่ได้นะผมไอ้ตัวตรงกลางกับตัวทางขวานี่คือมาก็งันๆนะครับผมบอกเลยนะฮะคือเฉยๆมากๆนะครับเพราะไม่ได้ตู้นี้เดี๋ยวก็ไปอยู่ตู้อื่นครับเดี๋ยวก็มาแจกเดี๋ยวก็มาเป็นตู้ให้กดแบบ หลอกแดกอะไรเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้ UST ใช่ไหมเดี๋ยวก็มีเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวก็มาให้กดนะฮะกดแบบรวมๆกันไปอะไรอย่างงี้นะแต่ไอตัวที่มันไม่ได้นะครับแล้วก็กดได้ยากจริงแสนเข็ญน่าดูนะก็คือไอ vegito blue นั่นเองนะครับปีที่แล้วเป็นซูเปอร์เบจิโต้ปีนี้เป็น vegito blue นะครับ rate 0.25% นะครับเอาจริงผมก็ ไม่เคยสนใจเรื่อง rate นะครับจนมาเล่นเกม Dragon Ball Legends นี่นะครับถึงได้รู้ว่า rate มันเป็นอะไรที่แบบว่าโหดเหี้ยมมากมันออกยากออกเย็นนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครไปเล่น PVP แล้วเห็นไอ้2ตัวนี้นะครับดาวแดงๆจัดๆเข้มๆนะครับไม่ต้องสืบอะไรเลยนะครับคือมันเกลือแดกมากนะครับผมกดจนตู้แหกจริงๆนะครับกว่าจะได้ vegito blue อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มี free summon นะฮะระหว่างที่เราพูดคุยกันเราก็จะมากด free summon กันไปก่อนฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำอะไรที่มันเป็น challenge สักนิดหนึ่งนะฮะนั่นก็คือว่าถ้าเกิดผมกดได้ vegito blue ในคลิปนี้เนี่ยนะฮะผมจะ โกนเคราแพะทิ้งนะครับเป็นไงบ้างนะฮะเป็นข้อเสนอที่ไม่เลวใช่ไหมฮะหรือว่า ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยผมยังไม่ได้นะครับกดไลค์ไหมถึง 1,000 ไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะกดต่ออีก 10,000 Chrono Crystal ไปเลยทีเดียวนะฮะ นี่เรามี 10,000 Chrono Crystal แต่เดี๋ยว วันนี้เราจะ เขาเรียกว่าอะไรกดก่อนสักตู้หนึ่งมาอีกตู้หนึ่งไปทำอีกคลิปดีกว่านะ แยกเป็น2คลิป ขยันหากินหน่อยเฮ้ยได้ โอ้โห ขัดดวงไงเป็นการขัดดวง เป็นการขัดดวงไปก่อนตู้อาหารมันมีตัวอะไรบ้างวะฮะ ช่วงนี้ เข่าแพะเริ่มยาวครับเริ่มลูบได้ครับดึงไปเข้าไปวันหนึ่งเราจะเป็นกวนอูนะฮะ ก็ ใครได้ง่ายก็ถือว่าโชคดีนะครับเกมมันก็คงใจดีด้วยนะครับแต่ว่าสำหรับผมนี่ก็ ตอนนี้ก็ขาด LF Piccolo ตัวเดียวนะครับที่ยังไม่มีนะฮะซึ่งก็เอาจริงๆนะก็แบบไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะฮะว่าจะได้เร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวรอตู้ Legend Return หรือว่าไปกด อยู่ข้างตู้อื่นแลกเลิกอะไรไปนะครับแล้วผมไม่ได้ดาวน์โหลดด้วยดิเอาไงดีวะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะตัดไปดาวน์โหลดดีกว่าผมอยากลุ้นมากว่ามันตัวมันโหลดอะไรของมันก็ไม่รู้นะแต่แน่ๆมันไม่ได้โหลด สีทองว่ะเฮ้ยมันไม่ได้โหลด ตัวใหม่มันจะโหลดแบบเพิ่มอัพดาวอะไรเงี้ยนะเพราะว่าตัวใหม่แทบไม่มีอยู่แล้วนะ มีน้อยมาก โดยเฉพาะ Sparking นี่ตัวใหม่คือขาดแต่ LF เลยมั้งเนี่ยมีขาดไม่กี่ตัว ไม่ได้เป็นตัวที่เก่งอะไรมาก โอเค เยี่ยม ออกมาเป็นนี่ไงเห็นไหมมึงโหลดอะไรของมึงนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะตัดไปดาวน์โหลดกันก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็ดาวน์โหลดออเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็คงจะไม่มีอะไรขึ้นมาดาวน์โหลดหลอกล่อรบกวนจิตใจเรานะฮะวันนี้เราจะมากดตู้นี้กันก่อนแล้วกันนะครับ4 5 6 7 step ทั้งหมด 4,100 Chrono Crystal something มั้งนะมาเรามากดกันก่อนเลยนะครับแบบไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง คือถามว่าได้ทรังหรือได้ซามัสเนี่ยมันน่าดีใจไหมเอาจริงก็บอกเลยว่ามันก็งั้นๆนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวไม่กดตรงนี้เดี๋ยวก็ไปได้ตรงอื่นอยู่ดีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดกดเยอะพอเนี่ยเดี๋ยวมันก็ออกหมดนะครับอยู่ดีนะครับแต่ที่ไม่ออกจริงเลยที่เราควรจะต้องดีใจคือ LF นะครับผม ซึ่งดูจากทรงแล้วนี่เราก็น่าจะ skip นะได้เห็นว่า มี เขาเรียกว่าอะไรนะ แอนิเมชัน summon ใหม่ด้วยนะแบบการันตี LF something มากและใน shop ก็มีกดซื้อ
任せておけ。
1,200 แล้วเอาไปแลก C Power ของ LF ตัวเก่าๆได้ด้วยนะกด จะเอาไปแลกเบจิต้าเพิ่มกันน่าสนใจเหมือนกันโอ้โหเกลือแดกตั้งแต่อันแรกโอ้ตาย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 โอ้ย เกลือแดกเลยอันแรก เรียบร้อยไปนะครับมาติดที่2ก็ไม่น่ารอดนะครับ3 3 3ดาว3 pot นะครับ3 pot แบบนี้นะครับไม่น่ามีอะไรใหม่ ไม่มีอะไรลุ้นนะครับคนอื่นเขาก็ได้กันจังครับ step 1 step 2นะฮะ ส่วนเรานี่นะฮะ ถ้าถามว่าดวงดีมาไหมก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นะหลังๆนี่ก็เฉยๆนะกับเกมนี้นะ ส่วนดกคันนี่บอกว่าหนักเลยนะ การหนักมาก นี่อะไรเนี่ย 5EX มั้ยเนี่ย หรือ EXO 7 ตัว 5 ตัว 5EX เจริญ เกาโด4ดาวแดงบวกให้ตาย My God ตัวอะไรวะเนี่ยเอาเป็นว่ากดต่อแล้วกันนะ step ที่3ใช้700ได้7ตัวหรือ10 10แล้วใช่ไหมโอเคมา เอาเว้ยเมฆสีทอง เมฆสีทองนี่เหมือนจะให้ตัวใหม่ผมมาประจำเลยนะ เอาจริงแล้ว ฮะคือ ความเท่ที่สุดของตู้นี้นะฮะผมบอกเลยนะส่วนคนที่จะได้ก็คือคุณได้บีโต้ตัวเดียวโดยที่แบบไอ้2ตัวข้างตู้ไอ้ที่อยู่ตรงกลางอยู่ตรงขวาไม่ได้หรือถ้าได้บีโต้แล้วไอ้2ตัวนั้นนะมันแบบ2ดาวดาวหนึ่งเนี่ยเห็นไหมดูดิ เพิ่งจะ700กดได้แล้ว โอ้โหซามาสุฟิวชั่นนะฮะอยู่ตรงกลางแบบไม่มีอะไรมากแต่ถามว่าความแบบ ความยากของไอ้ vegito blue เนี่ยโอ้โหแม่งบอกเลยว่ามันยากมากเรามาลุ้นกันอย่างเดียวเลยนะครับ เลิกแรกที่ผมเล่นเกมนี้นะผมเปิดตู้โกคู3 LF แล้วแม่งออกง่ายจัดๆเว้ยออกแบบง่ายโคตรโกคู3 LF แล้วแม่งอ่อนด้วยไงประเด็น <laughs> คือแม่งอ่อนมากมี equipment มามันจะดูดีขึ้นมานิดนึงนะไอตัวแบบนั้นกดได้จังนะครับส่วนอีนี่นะเก่งมากมายมหาศาลนะบอกเลยไม่ต้องสืบนะฮะตายแน่นอนครับตายคาลังนะฮะ แผลบๆเลยนะครับนิวตัวใหม่นะครับซามาสุนะครับ การ์ดอย่างเท่นะครับ fusion zamasu ทำอะไรได้บ้าง มีเอฟเฟกต์ได้ไหม ไหน เร่งพลังเร่งพลังหรือว่าเอียงจอ ช่างแม่งนะเอามัน <laughs> ไม่รู้นะครับช่างมันนะครับอาจจะเอียงจอก็ได้นะไม่เอียงด้วยนะขี้เกียจนะครับวางโทรศัพท์ไว้บนโต๊ะนะครับ แล้วเราก็มาดูหน้าจอพร้อมกันนะครับลุ้น delay 1วิ delay 0.5 วิไปด้วยกันโอ้โห ตัวใหม่มาแล้วนะครับวันนี้เราจะได้โกลนเขาหรือเปล่านะครับผม vegito blue นะครับจะทำให้เคราผมหายไปได้หรือไม่นะครับ ซุปเปอร์ไซยันแล้วยังไงนะครับแล้วยังไงนะครับแล้วยังไงแล้วก็แพ้นะครับผมโดนหลอกไหมโดนหลอกไหมไม่โดนด้วยครับ การหลอกคือการไม่หลอกนั่นเองครับผม การหลอกที่ดีที่สุดคือการไม่หลอกนะครับบันไดเข้าใจสิ่งนี้นะครับผม เข้มข้นเลยหมดจดหมดจดแบบนี้ครับ EXOO นะครับไม่สืบไม่มี fake ไม่มีอะไรครับถ้าเป็นตัวหนังสือตัวเล็กๆอ่ะมันจะโอกาสมี fake เอาเว้ยแต่แบบนี้คือแม่งไม่มีไป0 0% หมดจดนะครับ หมดใจด้วย ปังพึ่ง เห็นเขาแบบสองตัวใหม่กันใน multi เดียว3ตัวใหม่ใน multi เดียวนะครับดวงจะดีไปไหนนะส่วนเราแบบนี้ ชิวๆนะครับ ดีมีขึ้นมีลงนะครับ เพราะว่าเราเปิดทุกตู้ไงประเด็นเราเปิดทุกตู้มันก็จะมีตู้ที่ดวงดีจัดๆแล้วก็ตู้ที่ดวงแย่จัดๆแต่จะว่าไป multi เดียวได้หลายๆตัวตู้ก็ไม่ค่อยเคยจะได้เอ้ารอบนี้นะครับ New Character Rate คูณ2นะครับเกมนี้มีการขัดดวงด้วยนะเพราะฉะนั้นต้องดานหน้ากดกันไปนะครับที่แน่มันไม่ขึ้นมาดาวน์โหลดหลอกถือว่าเป็นเรื่องที่โอเคแล้วเมฆสีทองแล้ว บาดักหรือทรังอะไรเท่านั้นทรังไม่มาแล้วบาดัก บาดักแพ้ด้วย เอาเว้ยแต่ Spirit Bomb ว่ะ ก็เท่านั้นน่ะผมว่าทรัง เชื่อไหม <laughs> เชื่อว่าทรังเลยถ้าเป็นทรังเนี่ยต้องกดไลค์กันนะครับแบบไม่ว่าจะคุณจะอยากกดหรือไม่อยากกดก็ตามนะครับคุณต้องกดนะครับถ้าเป็นทรังครับนั่นทรัง <laughs> ทรังเห็นปะล่ะบอกแล้วทรังจะเป็นตัวเก่าก็ถือเป็นทรังเลยเพราะนั้นต้องกดไลค์กันเลยนะครับผม slap like มันเดี๋ยวนี้นะครับ EX จะเนมบ้านะครับตัวหาอะไรไม่รู้เคยใช้เลยนะฮะบอกเลยนะครับอยู่ทีมไหนยังไม่รู้เลยนะฮะ แล้วก็ได้ทรังนะครับ แล้วมี fake ไหมไม่มีนะครับเผาไว้ไป นี่ New Character Rate คูณ2นะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะฮะ แต่เราจะได้แต่ตัวเราเก่าๆนะครับ <laughs> New Character Rate คูณ2นะครับแต่เราจะได้ตัวเก่าๆอย่างเดียวนะครับให้มันได้อย่างงี้ดิฮะ ให้มันได้อย่างงี้นะครับเรากำลังจะจบคลิปเนี่ยหรือเปล่านะครับเริ่มไม่แน่ใจนะครับดูจากทรงนะครับอาจจะจบไปแบบเหงาๆนะครับทรังใหม่ก็ไม่ได้ส่วน vegito blue ไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับไม่ต้องสืบนะฮะ มาเลยฮะ เปียงไม่มีบาดักไม่มีหาอะไรทั้งนั้นนะครับตัวทองก็อย่างเดียวแล้วตัวหนังสือธรรมดา แปลงเป็นซูเปอร์ไซย่าต้องมาลุ้นแพ้ชนะนะครับการหลอกคือการไม่หลอกนะครับแพ้นะครับแต่ไม่มีใครมาซ้อนนะครับตาย <laughs> EX ล้วนๆนี่เยอะโคตรเกลือเลยวะมันเกลือขนาดนี้เฮ้ยเผาไปตัวใหม่นี่ว่ะโอ้ เวจิต้าตัวใหม่โอ้นี่เหรอเอาเมื่อกี้ rate คูณ2อันนี้ได้ ตัวใหม่ของจริงนะ ได้ซูเปอร์เบจิต้านะครับตัวใหม่นะ แล้วไงนะ <laughs> แล้วยังไงฮะมันจะได้ใช้ไหมครับตัวหานี่นะฮะ EX นะครับตัวหนึ่งฮีโร่นะครับไม่ต้องสืบนะครับแค่การ์ดใหม่เท่านั้น <laughs> ไม่ได้เล่นแน่นอนนะครับมาสะสมเริ่มต้นสะสม4 power กันใหม่นะครับจนกว่าจะแลกเหรียญได้นะครับให้หอยหลอดนะฮะ โอเครอบสุดท้ายรอบฟรี รอบฟรีดีเสมอผมบอกไปเลย เอาวะอย่างน้อยมันก็ไม่แห้งจัดวะแต่มันก็แห้งเหือดอยู่ออการ เอาเว้ย vegito blue เอ้ยไม่ใช่ซูเปอร์ไซย่า blue การันตี2 Sparking นะรู้เว้ยรู้ไม่เบาไม่เบาเมื่อกี้มันมี pot อะไรแบบสีแปลกๆมาด้วยบอกว่าถ้าตาดูทันแต่ไม่เป็นไรครับเราไงการันตีอยู่แล้วนะฮะ ฟรีเซอร์สีทองแต่แกต้องแพ้ โดนเข้าไปซะ เพราะว่าข้าจะได้2 Sparking นะครับโอเคเรามีโอกาสลุ้น2ทีนะครับผมอ้าวฮีโร่ครับ ฮีโร่ซาตานตัวใหม่โอ้โหนี่นะครับแล้วก็ <laughs> 3ตัวติดนะครับคือส่งมาทั้งทีมมาจัดการบอกเลยนะครับส่ง2ตัวแรกมาก่อนให้ไปจัดการตัวนั้นนะครับเนื้อเรื่องมันก็มีแค่นี้นะครับหมดแล้วนะครับผมจบแน่นอนนะครับเรียบร้อยนะครับได้3ดาวซามาสุนะครับแต่ทรังยังไม่ได้นะครับผมว่าก็ช่างแม่งเหอะนี่หรือคือการเฉลิมฉลองนะครับ C ability Tag Future or Tag God Key Blast Attack During Battle นะครับตี Blast นั่นเอง ก็เกลือกันไปนะครับผมยังไม่ได้เบจิโต้นะครับสเต็ปใหม่700เอาไงต่อดี จะไปทำคลิปใหม่หรือว่าจะกดตู้สเต็ปนี้ดูผมว่าตู้สเต็ปนี้อาจจะดวงดีกับเราก็ได้เดี๋ยวถ้ากดต่อ เนี่ยถึงได้บอกถ้าถึง500ไลค์เอ้ยถึง 1,000 ไลค์ดิ เดี๋ยวผมจะกดต่ออีก 10,000 Chrono Crystal แบบทำเป็นคลิปนะครับไม่งั้นผมก็ไปกดเงียบๆเองคนเดียวโอเคไหมมา เราอยากโกนหนวดมากเราอยากโกนเขาแพะทิ้งนะครับเพราะฉะนั้นกดต่อแม่งเลยนะฮะ ไหนๆก็มีแล้วครับมารอบนี้ทุ่มเลย 10,000 จะได้ยาวๆไปดูคลิปยาวๆด้วยไม่ต้องไปแยกหรอกขี้เกียจอัดใหม่ด้วยไม่ใช่อะไรเวลาไม่มีนะกว่าจะหาเวลามาอัดในช่วงที่แบบโทรศัพท์ไม่เข้านี่ก็ต้องดึกขนาดนี้แล้วนะเอามาเริ่มแรกเกลือก่อนเลยกูข้ามเลยแม่งรำคาญกูยังไงก็เกลือเฮ้ยได้ Android 10เบอร์อะไรวะ <laughs> Android เบอร์อะไรวะ11นะ เออช่างแม่งเหอะ12อะไรเงี้ย ราวๆนั้นนะเฮ้ยมีตัวมา มันเราจะมีตัวกดการันตีได้อยู่ใช่ไหมอ่ะช่างมันฮะไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปกด อาจจะได้ทรังได้จากตรงนั้นก็ได้นะ ท้องฟ้าสีฟ้าบ้านเต่าหรือนอนน้ำแข็ง <laughs> บ้านเต่าช่วงนี้เห็นอะไรฟ้าๆมันบ้านเต่ามันแบบไอ้นี่ไงเขาเรียกว่าอะไรนะมี collab กับเกมคาคาลอต5พอร์ตสีทองเอาเว้ย Sparking นะครับแน่นอนว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับจะเป็น C Power ธรรมดาเปล่า ก็มีคน เดี๋ยว เอาไอ้ตันวิสแต่ตันวินก็งั้นแหละเอาจริงอ่ะใครแล้วกูก็วินได้อะไรรู้ไหมโกทิ้ง3ตัวเดียวอีหอยเอ้ยเอาไปโชว์ไปโชว์ power มีแอนิเมชันให้พายหน่อยก็ถือว่าโอเค ฮือตาย ปีศาจผู้ไม่เคยตาย เออว่ะเพิ่งจะว่าไปมันจะเพิ่งมีแอนิเมชันอะไรให้พายกับเขานะ แล้วก็เปี้ยงโกคูเห็นป่ะแล้วก็เปี้ยงเบบี้เห็นป่ะมีแค่นี้ครับผมแม่งท่านวีดเกมนี้มึงโคตรอ่อนแอเลยพลังในการเรียกตัวใหม่มึงอ่อนแอมากเลยครับท่านวีดเกมนี้นะผมบอกเลยโหเป็นเกมนู้นนี่กระโดดขึ้นแบบตีลังกา3ตลบเลยนะครับส่วนเกมนี้นะครับ ไม่มีค่าหาอะไรเลยนะครับท่านวิทย์นะครับผมบอกเลย มาทำหาอะไรเกมนี้มันชอบหลอกจริงๆนะเว้ยคือจริงๆเว้ยคือการหลอกที่ดีที่สุด คือการ หลอกคือการไม่หลอกนั่นเองใช่ งงเองพูดเองงงเอง หลอกที่ดีที่สุดคือการไม่หลอกนะครับห่วยยังไงก็คือห่วยไปเลยนะครับเอาสีทองแล้วเอาเว้ย มึงแพ้อีกแล้วมึงท่านวิทย์อีกแล้วเหรอมึงท่านวิทย์อีกแล้วเหรอเอาเวจิต้า <laughs> อยู่นึกว่าท่านวิทย์อีกแล้ว เอาโอเคอีกุโซเวจิต้ามาเลย ให้มันได้อย่างนี้ sparking ตัวเก่าๆนั่นไงกูเอาเบบี้มาอีกแล้ว ว่าแล้วแม่งเอ้ยไม่ต้องสืบนะครับไม่ต้องสืบ EX Goku โอเคโอเคเก่งขึ้นหน่อยนึงเอาไปเล่น co-op ยังมีงานวะมีงานชัดเจนว่ามีงานชัดเจน ได้แค่นี้เหรอวะโอ้โห BDL ตัวใหม่ฮีโร่ ก็สะสมเริ่มต้นสะสม C Power ใหม่ดูคูริลินน่าจะดีสุด ไม่เบบี้ดาวเยอะจังวะ เกลือขนาดนั้นเลยเหรอวะ ตู้ก่อนหน้านี้เกลือขนาดนั้นเลยเบบี้ถึงได้ดาวเยอะขนาดนี้กดหาอะไรวะเนี่ย กดหาตัวหาอะไรวะกดเล่นใช่ไหมเปลืองตังค์ด้วยโคตรเปลืองตังค์เลยมารอบนี้อะไรก็ไม่รู้ ที่แน่ไม่มีหาอะไรเลยนะครับผมโอ้โห เราอยากได้แบบบาดักสักตาหนึ่งได้ไหมคือมันถ้ามันจะแจกตัวใหม่มันก็เอาบาดักมาให้หน่อยดีวะ โอ้โหไม่มีหาอะไรเลยมาธรรมดาสุดๆฟรีเซอร์ก็ธรรมดาเสมอกันแบบธรรมดานั่นไงโอ้โหโคตร basic ตัวหนังสือก็ตัวใหญ่ด้วยนะธรรมดาด้วยแบบไม่ได้เลยรอบนี้ อยาก skip ใจจะขาดนะครับแต่เด็กคลิปมันสั้นเกินไปนะครับเพราะมันเกลือไปด้วยกันเนี่ยครับเผื่อมันจะมีลุ้นไงมีความแอบแฝงไม่แน่นะเว้ยไม่แน่ ไม่แน่ การหลอกเอาเว้ยมี fake เอาบอกแล้วบอกแล้วใคร โอ้ปีเตอร์ full power ถอยหลอดเลยเอ้ยโอ้โหได้เยโกจิต้าว่ะเอาเว้ยไม่เบาไม่เบาEX โกจิต้าร่าง base form นะครับผม คือแบบปี3เดี๋ยวค่อยจะเป็นถึง turn ของโกจิต้าเขาใช่ไหมฮะปี1ปี2นี่ให้เป็นเบจิโต้ก่อนใช่ไหมเอาง่ายๆกันเลยนะ ฝาชา อัพจังเลยนะ <coughs> เฮ้ย มา ได้น่าจะแลก LF ได้แล้วนะถ้าหลังจากที่กดจากตรงนี้นะไอตั๋วนี่น่าจะผมน่าจะถึง 1,000 แล้วนะ ใช้ไปเกินโหกี่หมื่นซีซีว่าโคตรเยอะเลยเนี่ย ถ้าเป็นนมนี่คงใหญ่แบบทับหัว <laughs> ใหญ่หัวทับหัวแตกอะ ใหญ่เท่าบ้านเนี่ย 80,000 ซีซีโอ้โห ไซส์เบิ่ม เอาเว้ยตัวหนังสือเล็กๆตัวหนังสือเล็กๆกับ rate ตัวละครใหม่คูณ2มึงคูณยี่อะไรคูณเนี่ยมึงเอาอะไรไปคูณวะบอกหน่อยดิ ฮะ คูณอะไรมึงตกเลขไปในเกมโปรแกรมมึงแฮงก์มั้ยเนี่ย ฮะโอ้โหได้ฮีโร่ล้วนเอ้ยเอาเว้ยมี sparking new character rate คูณได้บูหัง บูหังอีกแล้วบูหังใครก็ได้เขาไม่ใช่บูหังได้ไหมมึงตัวใหม่ยังไงวะ มึง new character rate คูณ2ไอ้เหี้ยมึงได้บูหังมึง new ยังไงวะมึงได้เป็นหมื่นตัวแล้วมึงเนี่ยโอ้โหแล้วไม่มีหาอะไรเลยนะดิปิดท้ายอย่างกาก6ดาวบวก เช็ดมันจะเป็น sparking ตัวแรกของผมที่ผมจะได้7ดาวแดงเลยนะเอาจริงๆเลย อ่ะไป1ดาวแล้ว แล้วไง เฮ้ยเศร้าใจมา step ที่6นะครับไม่มีอะไรเลยนะฮะ ท้องฟ้าสีแดงดาว5 pot 5โอเคดาวน้ำเมฆ pot 5มา หลบบาดักไม่มาอีกแล้ววะโอ้โหทางอะไรก็ไม่มา แต่เป็น Spirit Bomb นะครับผมแล้วไงครับ Sparking เก่าๆอีกตัว มาอีกแล้วนะครับดูจากทรงแล้วทำใจแล้ว LF เป็นอย่างนี้นะครับคือไม่มีหักมุมแน่นอนครับคือถ้ามันได้มันก็ต้องได้เว้ยมันจะได้แบบได้เผลอๆแบบกด skip แล้วได้เอาปะคือผมกด skip แล้วได้บิจิต้ามา อยากกด skip บ้างโอ้โกคู4 full power
フルパワーサイヤ人4の。
โอเคโอเคโอเค ผมบอกเลยนะ <coughs> จัดจามแล้วว่ะโคจิต้า โอ้ย หวัดก็จะกิน โอ้ยจะไหวไหมเนี่ยตอนจะอัดไม่จามตอนมาอัดนั่งอัดคลิปจามเฉยโอเคไซยา4 full power แล้วก็โกจิต้า2ดาว เยี่ยม โคตรเยี่ยม โคตร cool เจ๋งมากๆดีใจแบบดีใจโอ้โหดีใจจัด ดีใจดีใจ กดไปเกือบหมื่นโคโนคริสตัลได้ตัวใหม่อยู่2ตัว แล้วทำอะไรได้แกทำอะไรได้ มีอะไรไหมมีเอฟเฟกต์อะไรไหม เปลี่ยนภาพพื้นหลังเฉยๆใช่ไหมตัวธรรมดาธรรมดา แล้วเดี๋ยวมันจะได้จนเบื่อเว้ยเหมือนไอ้โกคู blue กับไอ้เบจิต้า blue แล้วแม่งจะไปโผล่อยู่ทุกที่ในโลกเว้ยหลังจากนี้เชื่อไหม ไม่มีอะไรเลย โอ้โห มีหรือมีไม่รู้นะใครรู้ว่าบอกด้วยนะมันว่าไม่หาแล้วแม่งเอฟเฟกต์ มีอยู่แค่นี้นะครับรอบฟรีนะครับผมมาแล้วฮะ รอบฟรีของเรานะครับกับความหวังสุดท้ายหรือเปล่าครับเหลืออยู่แค่1,900 โคโนคริสตัลอย่างกากนะครับตัวใหม่อดอีกแล้วโอ้โห5ดาวมาเว้ยทางโอเค แต่มันจะมีโอกาสแค่ 0.25% นะครับที่คุณจะได้ LF นะฮะ ซึ่งแน่นอนนะครับผมดูจากทรงนะครับแม่งจะให้ตัวซ้ำมาเป็นโกคู4 Full Power นะครับ omega shenron ผมไม่ได้แน่นอน บอกเลยอาแขนรอรับโกคู4 Full Power ตัวที่2มา จงมาหาข้า จงมาเดี๋ยวนี้ โกคู4 Full Power ตัวที่2รีบมาเร็วตัวที่2นั่นไงบอกแล้วไม่มีแค่นี้เกมนี้แม่งไม่มีอะไรเลยดวงแม่งเดาโคตรง่ายบอกเลยไม่มีพลิกล็อกหักมุมนะครับการหลอกคือการไม่หลอกนะครับ3ดาวไปครับแล้วไงครับคือกดจนตาเหลือกอะไอ้พวกอาหารเนี่ยไม่ต้องดีใจหรอกเดี๋ยวได้จนตาเหลือกแต่ LF ไม่ได้แค่นั้นเองนะฮะ ให้มันได้อย่างงี้เจริญนะครับโอเคครับผม มีตั๋วการันตีอะไรไหมนะฮะมีไหม มีนี่ไงโอ้โหเราจะได้การันตีอยู่นะครับซึ่งยังมีโอกาสอยู่ 5% นะครับโอ้โหแม่งเยอะที่สุดแล้วนะครับดูจากตรงนี้นะฮะ มีโอกาส 5% นะครับมีโอกาสได้ทั้ง15ได้ซามัส15มีเบจิต้า แล้วก็มี บีต้า LF แล้วก็หรือจะเอามากดอันนี้ก็ได้เหรอหรือว่ามันแยกตัวกันวะอ๋อมันแยกตัวกันกดได้2ทีมากดตัว God ก่อนนะครับ เอาเว้ย 5% 5% เกลือมันเยอะแล้วเกมต้องหยุดที่ตรงนี้ stop this stop this มันการันตีเว้ยพอร์ตกี่พอร์ตไม่สนหรอกแต่ว่าเราจะมีอะไรแบบไฮไพมาไหม ปับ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 ปึ๊บผมว่า frame rate ตกปะวะในมือถือผมไม่ตกเลยนะแต่พอเข้าโปรแกรมอัดแม่งตกช่างมันเถอะเอาเป็นว่าดูแบบ ลุ้นๆกันไปแล้วกัน Fake out ไม่มีหาเลย ไป ต่อมาเป็น ทาง 15% นะ ทรัง การ์ดสวยนะครับมี ซามัดกับมี โกคูแบล็กโลเซนะครับ ยืนส่องอะไรอยู่ข้างหลังก็ไม่รู้นะฮะ ยืนมองความสำเร็จของลูกชาย ทางโกรธนะครับตาขาวนะครับลูกโบลี่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ โอเคครับผมไม่ได้นะครับตู้นี้มาเรามาดูตู้นี้กันต่อนะครับตู้นี้ก็เหมือนกันนะแต่มี LF เป็นตัวโกคูใช่ไหมเนี่ยมีโกคูมาด้วย มา omega shenron omega shenron ก็ได้วะโอเค omega shenron ก็ได้วะเป็นไงเห็นไหมบอกแล้ว omega shenron เว้ยผม I feel I can smell it from inside I can smell it I know you coming I know you coming you are coming omega shenron แล้วก็ เอ้ยเฮียโกคูสี่สัตว์ดักเลย the fucker deep shit โอ้ย my god 4 ดาวไปแล้วนะครับผมไม่ต้องสืบนะครับกับความเกลือนะครับถามว่าปิดตู้ไหมครับมันก็เกือบๆแล้วว่าไหมมันก็ขาดอีกแค่ omega shenron นั่นเองนะฮะซึ่งแบบกดต่อเอาเงี้ยเอาให้มันหมดตัวไปเลยแล้วเดี๋ยวเราไปสะสมโคโนคริสตัลใหม่แล้วเดี๋ยวมี 1,000 ไลค์นะครับอย่าลืมนะครับจะถึงไหมผมว่าไม่ถึงหรอกจริงผมไม่ได้ เปิดต่อหรอกเขาแพ้กูก็ยังอยู่ไปเงี้ยจนแม่งมันกวนอูอ่ะไม่ได้ตัดมาอีกตู้ละ1 multi skip แม่งเลย skip แม่งให้หมดเลยเอาไงดีกว่า นั่นไงกูว่าแล้ว ซาตาน1 ดาวไอ้สัส ซาตาน1 ดาวไอ้สัส เอาไงดีวะอันนี้มัน การันตีอันนี้ฟีบี้คูณ2ใบ กดนี้ก็ได้วะ เดี๋ยวมันก็ต้องกดให้มันครบ cycle อยู่ดีไม่ไหวทางใดก็ทางหนึ่งนะเพราะนั้นเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนก็ได้มา700สลับกันไปนะครับเผื่อรอบนี้ได้โอเมก้าด้วยจะได้ปิดคลิป ติดตู้แบบไม่ลุ้น LF อะ <laughs> ในคลิปนี้นะครับผมแต่โอกาสได้ LM ไม่มีครับอย่างน้อยมันไม่สีทองวะแต่มันก็เท่านั้นแหละเอาจริงๆไม่สีทองอ่ะมา Spirit Bomb แล้วไงจริงๆถ้าจะมีได้ลุ้นคือมีแค่ทั้งบาดักสองอย่างแล้วคุณก็เป็นลุ้น1 ใน 3เอาแล้วมันก็จะออกมาหน้าแหกเป็น ตัวที่มันไม่ใช่ <laughs> LM มาแขนรับตัวกากๆเบจิต้าโอ้เบจิต้า ไม่ค่อยได้เบจิต้าเลยนะตู้เบจิต้าไม่ค่อยได้เบจิต้าเอ้าทำไมอยู่ดี frame rate ก็ดีขึ้น <laughs> เหี้ยกูจะได้เบบี้กี่ตัวในคลิปดีวะอะไรวะเนี่ยเปิดตู้ไซย่าเนี่ยตรงนี้ไม่เปิดตู้ไซย่าดีกว่ามึงข้ามมาเปิดตู้นี้ไปเลยดีกว่าวะเอาจริงความคุ้มแม่งแบบเปิดตู้นี้ไปเลยจบๆก็มีแค่นี้แหละจบแล้ว โอเคนะครับได้เบจิต้า5ดาวโอเคในที่สุดก็5ดาวทีจากสะสมรายชีวิตมานานเดี๋ยวไปอัพ C power ต่อให้มันเป็น6ดาวซะ แล้วก็ได้ตัว ซึ่งยังไม่พอนะครับแต่ผมยังมีโคโนคริสตัลให้สะสมอีกเพียบนะครับคาไว้อย่างละหนึ่งสบายๆค่อยลุ้นกันต่อโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับเฉลิมฉลองครบรอบ2ปีไปแบบ น้ำมูกไหลใครย้อย ลุ้นกันจนไม่รู้จะว่าไงเขาผมก็ยังอยู่ต่อไปนะครับดูแลทางแล้วก็ไม่น่าจะได้อย่าลืมกดไลค์ให้ผมได้กดต่อให้ทุกคนดูด้วยแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบาย